เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ อย่าประมาทว่าเราอายุยังน้อยนะ อย่าประมาทว่าเราปฏิบัติมาแล้วนะ ขอให้มีสติสัมปชัญญะทุกเมื่อเลย มีสติรับรู้ลมหายใจนั่นแหละ รับรู้เวทนาและความรู้สึกในร่างกายนั่นแหละ ให้รู้ว่าอะไรอะไรข้างในร่างกายเรามันมีอะไรเกิดขึ้น หัวใจเต้นเร็วไหม ชีพจรเต้นเร็วไหม หรือมันคัน มันร้อน มันแสบ มันหนาว มันอึดอัดขัดเคือง หรือส่วนไหนทำงานผิดปกติ ให้รู้ทันมัน ที่ให้รู้ทันเนี่ยให้ฝึกอุเบกขา ไม่ใช่ไปมองหาว่าเป็นนั่นเป็นนี่แล้วไปหาหมอไม่ต้อง ไปหาหมอเสียเวลา เราส่งจิตออกไปหาหมอแล้วเสียเวลาแล้ว ถ้าเราเห็นความเจ็บปวด สูดลมกลั้นลมปล่อยลม เห็นความเสียดแทงตรงนั้นตรงนี้ เห็นความไม่ปกติ ตรงตับไตไส้พุงกลับมาสูดลม กลั้นลมปล่อยลมเขมวท้อง ตัวตรงตัวตึงยกไหล่ขึ้น ทำเช่นนี้นะ อันนี้คือทำถูกต้องนะ อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องอื่น อะไรเกิดขึ้นเนี่ย อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องอื่น เรื่องอื่นยังตามมาทีหลัง ให้มาทีหลัง ให้เราทำปัจจุบันนี้ก่อน ปัจจุบันขณะนี้แหละ อดีตที่ผ่านไปวินาทีแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันผ่านไปแล้ว ถึงแม้เราจะภาวนามาแล้วนะ อดีตที่ผ่านมา เมื่อชั่วโมงที่แล้ว กลับมาชั่วโมงนี้เราก็รีบมาดูข้างในเราเลย อย่าเอ้อระเหย อย่าลอยชาย อย่าประมาท อย่าคิดว่าเราทำเยอะแล้ว ให้ทำถึงขั้นปรมัตถบารมี บารมีธรรมดายังเอาไม่อยู่ อุปบารมีก็ยังเอาไม่อยู่ ให้ทำปรมัตถบารมีคือเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ยอมตายกับความเจ็บปวด สมมุติมันเจ็บปวดมานี่นะ เรายอมตายกับมัน เจ้ากรรมนายเวรที่มันกำลังให้เราเจ็บปวดมันพอใจนะ พอเราบอกว่า เอาเฮ้อะ อยากตายก็ตายไปเลย ยอมเลย หมดลมก็หมดไปอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่มีลมนะ เอายอมตายถวายชีวิต ใครที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรมาเอาชีวิตข้าไปเลย อย่างเงี้ยนะ ขอชดใช้หนี้กรรมหนี้เวรคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์อธิษฐานไปได้ ขณะเจ็บมากๆเลยนะ ใช้กุศโลบายได้ ใครที่เป็นเราทำกรรมกับทุกท่านไว้ ยกหนี้ให้ อย่างนี้อธิษฐานไปเลย และยิ้มด้วยนะ เบิกบานขณะนี้ด้วย ขณะอธิษฐาน แล้วเราจะพบความอิสระของจิตแน่นอน เพราะว่าเขาวางมือกับเราแล้ว เขาไม่อยู่กับเราแล้วนะ เขาวางมือไปแล้ว นี่แหละ มันเป็นอย่างนี้นะ ทำให้การปฏิบัติสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันจึงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ นี่แหละแม่ ย้ำเตือนบ่อยๆเรื่องเดิมๆแต่มีเทคนิคตอกย้ำ ที่ลูกว่ายากเพราะว่าลูกยังไม่ปฏิบัตินะ ถ้าลูกปฏิบัติเนี่ยอะไรมันจะ ยับยั้งชั่งใจได้แล้วมันก็จะหายมันก็จะดีก็จะนิโรธไป ทุกข์ทั้งหลายก็นิโรธนะคะ สุขทั้งหลายมันก็จะ ทำให้เราเห็นสุขขึ้นมานั่นแหละ คำว่าสุขในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่า มีส่วนประกอบข้างในนะสุขภายใน เขาเรียกว่าสุขสงบนะสุขภายในสุขสงบสุขสันติ ไม่ได้สุขเพราะมีบ้านมีรถมีเงินมีทองนะ ไม่ได้สุขเพราะคนอื่นเขาชมยกย่องชมเชยหรืออยู่ในฐานันดรศักดิ์อะไรทั้งหลายนะไม่ใช่ สุขเพราะใจข้างในเราสงบนั่นเองสุขเพราะใจข้างในเราพอ สุขเพราะใจของเราหยุด สุขเพราะใจของเราว่าง ว่างจากความกังวลความคิดมาก สุขจากความ สงบสันติไม่มีอะไรเข้ามาทำให้ หม่นหมองไม่ทำจิตไม่เศร้าไม่หมองมีแต่จิตเบิกบานจิตอุเบกขาแล้วแลอยู่ก็เห็นอยู่นั่นแหละคำว่าแลอยู่เป็นภาษา ไทยโบราณ นะก็คือเราอุเบกขาแล้วก็เห็นอยู่เราเฉยเรานิ่งเฉยก็เห็นอยู่ ไม่เห็นร่างกายเราก็เห็นอยู่ ร่างกายหายไปก็เห็นอยู่อันนี้เป็นสภาวะธรรมนะ เราอย่าตกใจว่าร่างกายเอ๊ะส่วนล่างเราหายไปไหนอย่างเงี้ย มันเป็นสภาวะธรรมที่เข้าสู่สุญญตานิพพานนั่นเอง เอ๊ะตัวเราหายไปไหนเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยแต่รู้สึกตัวอยู่เห็นลมอยู่มันก็เป็นธรรมชาติ นะให้สงบสันติแล้วแลอยู่ให้เห็นอยู่ ให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง จะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็ให้เห็นอยู่ให้แลอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าจิตว่างจิตว่างเป็นขณะขณะขณะ เมื่อว่างมากขึ้นมากขึ้นนะ แล้วความว่างนานขึ้นมันจะเกิดความว่างถาวรเลยนะ เนี่ยถ้าจิตฝึกนะฝึกหัดขัดเกลาไปต้องขยันนะลูกนะทำต่อเนื่องด้วย จะเป็นหญิงเป็นชายเนี่ยนะทำไปเหอะมันมีผลต่อเราหมดเลยนะ คนที่ขี้เกียจเนี่ยนะลุกมาทำเลยเช้าเย็นที่แม่พาฝึกอะ ทำเลยลุกมาฝึกมาทำเลยเข้ามาในกลุ่ม แม่เปิดกลุ่มตั้งแต่ตี 3เลยนะ ถึง6 โมง แล้วก็6 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนี่นะแม่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด นี่แหละเข้ามาเลยมาฝึกเป็นคนวัดมาปวารณาตัว ใช้บ้านเป็นวัด แล้วก็ขจัดมารในใจตนนั่นแหละขจัดความขี้เกียจ ขจัดความโลภความโกรธความหลงขจัดความอิจฉาริษยาของเรานี่แหละให้เข้าสู่ความว่าง ขจัดความอยากได้อยากมีอยากเป็นขจัดกามตัณหากามราคะทั้งหลาย นะขจัดวิภวตัณหาภวตัณหากามตัณหาให้ดับไป มันจะเข้าสู่จิตว่างจิตอิสระนะว่างจากความเป็นตัวตนว่างจากความโลภความโกรธความหลง ว่างจากกิเลสนั่นเองเข้าสู่จิตนิโรธ จิตนิโรธคือกิเลสดับออกจากจิตจากใจ ไม่ใช่คนตายนะ ในคำว่านิโรธคือกิเลสตายกิเลสดับ เข้าใจตรงนี้นะแล้วเราพาคนอื่นทำเนี่ยจะเป็นกุศลสองเท่าเลยพาคนใกล้ตัวพาครอบครัวพาลูกพาเมียพาลูกพาผัว พาพ่อพาแม่พาลูกหลานปฏิบัติ มันจะได้ สร้างบรรยากาศในบ้านให้มันเป็นมวลสารที่สะอาดบริสุทธิ์ เป็นมวลพลังสั่นสะเทือนพลังนิพพานนะ คำว่าสั่นสะเทือนเป็นพลังงานจิตที่ เห็นความ เขาเรียกว่าเห็นสุขเวทนานั่นเองนะคะเห็นพลังงานสั่นสะเทือนความละเอียดความถี่สูงเป็นพลังงานนิพพาน ใหม่ๆมันจะเกิดนานๆเกิดทีนานๆเกิดทีหนึ่งนะมันจะ สั่นสะเทือนทั่วร่างกายเหมือนคลื่นใต้น้ำนะคะมันจะทำให้เราตัวเบากายเบาสุขสบาย เกิดบ่อยๆทำให้ร่างกายเราหายโรคภัยไข้เจ็บเลยเกิดจากแรงสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนี่เอง เกิดจากแรงอานาปานสติและวิปัสสนา ถ้าลูกมั่นใจตรงนี้มีความเป็นทิฏฐิตรงนี้แล้วลูกปฏิบัติมันจะพบเจอด้วยตนเองนะ ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติมันก็เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องอยู่ในตำราอยู่เป็นเรื่องอยู่ในจินตามยปัญญาอยู่ เราก็คิดว่าถูกต้องแล้วดีแล้วแต่เรายังไม่ได้ลงมือปฏิบัติ อาหารมาอยู่ข้างหน้าเราแล้วแม่หยิบยื่นให้แล้วปรุงรสให้แล้ว เอามาวางไว้ข้างหน้าลูกแล้วนะ ถ้วยแกงนะคะน้ำร้อนๆลูกยังไม่เอามือมาจับช้อนซดเลย อาหารจานเด็ดอยู่ที่จานข้างหน้าลูกยังไม่จับช้อนมา ทานมาดื่มเลย แม่ยัดเยียดให้ยังไงก็ยังไม่กินหาว่ามันไม่อร่อยหากลัวว่ามันไม่อร่อยแม่เป็นผู้หญิงคงไม่มีความขลังอะไรอะไรพวกนี้ แม่ไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนพระอะไรพวกนี้แม่ที่จริงนะ เราอย่ามายึดตัวยึดตนแม่ให้แม่ว่าเป็น สิ่งของสิ่งหนึ่งนะคะหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ ไม่ต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละให้คิดว่ามาแนะนำให้เรา พาปฏิบัตินั่นแหละอย่ามาใช้คำว่าเป็นผู้หญิงเป็นชีไม่อยากจะปฏิบัติตามต้องไปค้นคว้าหาพระหาอะไรทั้งหลายหลวงพ่อหลวงปู่บางทีนะมันอันตรายนะคะ มันเสียเงินยังไม่พอมันจะเสียตัวเสียใจนั่นแหละ <laughs> อยู่กับผู้หญิงเรานี่แหละฝึกหัดขัดเกลาใครจะมาอยู่กับแม่ก็ได้นะ อาสมนี้กว้างขวาง นะกว้างขวาง โล่งโปร่งเบาสบาย นะมาเหอะมาฝึกหัดขัดเกลาแม่จะพาเข้าคอร์ส ตอนนี้สมศรีมาแล้วมาจากเมืองนนท์ แม่ก็ให้พากันเข้าคอร์สกับแม่ชีปุ๋ยนะแม่ชีปุ๋ยอยู่กับแม่เนี่ยมา 3-4 เดือนละ นะหุงหาอาหารให้แม่กินนะเตรียมน้ำเตรียมอะไรให้แม่ดื่ม ก็เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดีนะคะ พากันออกมาจากวัดแห่งหนึ่งที่ แจ้ห่มนะคะ มาอยู่ตรงนี้สงบสัปปายะหลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง ในกายภาพ ข้างในเราก็ปฏิบัติมันก็หลุดพ้นจากทุกข์ภายใน โดยสิ้นเชิงเช่นกันนะคะ ตอนนี้แม่แค่บริหารร่างกายนะ ใช้ลมหายใจเลยแหละบริหารร่างกายไม่ให้มันเจ็บป่วย เจ็บป่วยน้อยที่สุดหรือไม่ทุกข์ทรมานนั่นเองดูแลขันธ์หนึ่งอย่างเดียว ขันธ์ภายในมันสงบมันสันติแล้วมันอยู่ตัวแล้วมันเสถียรแล้ว ก็อิสระจากทุกข์ได้เลยนะตายเมื่อไหร่ก็ ไม่ต้องมาให้เราเห็นหน้าอีก <laughs> ไป ไม่ต้องมาหาว่าแม่ไปเกิดเป็นอะไรที่ไหนนะ แม่ตายไปแล้วตายเลย นะตายทั้งขันธ์ห้านี่แหละดับไปเลย จิตก็ดับไปเลยจิตที่มันเป็นขันธ์ห้าอยู่นี่นะจิตวิญญาณทั้งหลายจิตตาสังขารมันก็จะตายไปพร้อมๆกันนะ รูปรสกลิ่นเสียง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันจะดับไปพร้อมกันเลย ถ้าจิตของเราสะอาดบริสุทธิ์เข้าสู่จิตนิพพานจิตเกษมจิตอิสระมันก็จะเข้าไปอยู่ใน อีกมิติหนึ่งนะคะมันอยู่อีกมิติหนึ่ง เข้าสู่ความอิสระของจิตไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นตัวเป็นตนแล้วแต่อยู่ในทุกอณูของจักรวาล ใครที่จะสัมผัสได้ก็คือผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์ผู้ที่ฝึกหัดขัดเกลาแล้วนั่นเองมันจะสัมพันธ์กันได้สัมผัสกันได้มันจะสื่อกันได้ นะคะแต่จะไม่เป็นตัวเป็นตนให้เห็นนอกจากเราระลึกขึ้นมาเองอาจจะปรุงแต่งนะอาจจะปรุงแต่งว่าหน้าแม่อยู่อย่างนี้นะหรือว่าตอนนี้มันมีโซเชียลคือมันมีคลิปให้เห็นนะคะถึงแม่ตายไปนะลูกก็มีคลิปแม่อยู่นะ ใช้คลิปแม่ให้เกิดประโยชน์นำไปปฏิบัตินะ นำไปปฏิบัติพาลูกพาหลานพาคนในครอบครัวปฏิบัติแล้วลูกก็จะได้ยัง เก็บธรรมะของแม่ไว้อยู่นะเพราะว่ามันอยู่ในวิดีโอนะคะอยู่ในโซเชียลอยู่ใน YouTube ไม่ปิดกั้นนะคะใครจะนำไปเผยแผ่ยังไงก็ได้นะคะอนุมัติเลย ไม่เป็นไร เป็นการเผยแผ่ พระธรรมคำสอนใครหลุดพ้นจากทุกข์แล้วก็สาธุด้วย ใครปฏิบัติแล้วอิสระจากทุกข์สาธุด้วยนะคะนั่นแหละแม่เห็นด้วยเห็นดีเห็นงามด้วย นะขอให้ จิตใจเป็นกลางนะคะคิดดีพูดดีทำดีแล้วเรามันจะได้ดีหมดเลยนะ อะไรที่มันดีไม่ดีอยู่นะเสียอยู่นะมันก็จะดีขึ้นมานะ ควันหายไปไหนเนี่ยกลับมา <laughs> แมลงตอม ควันกลับมาเลยกลับมาเลย อาศัยยากันยุงที่เป็นอะไรนะตะไคร้หอมนะคะไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นนะคะ อันนี้ถ้าลมพัดไปมันก็หาย ค่ะลูกๆทั้งหลายช่วงไหนช่วงที่มีกันและกันอยู่นี่ก็ขอให้ มาถามได้นะคะถามสภาวะถามเวทนาถามอะไรที่ปฏิบัติแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มาถามเลยต้องปฏิบัติก่อนถึงถาม นะถ้าลงมือปฏิบัติแล้วถามนี่มันได้ประโยชน์นะ มันจะได้เอาไปต่อยอดนะลูกนะ ขอให้ลูกทุกรูปทุกนามจงสำเร็จจงวิมุตติหลุดพ้น นะจากความคิดจิตตสังขารนั่นเองนะคะจากความทุกข์โศกโรคภัยจากความยากจนนะ ความยากจนก็จะหายไปนะเพราะเราไม่อยากจะรวยแล้วนะ ความยากจนมันก็หายไปได้ เราพอเพียงแล้วมันก็ความอยากได้มันก็ไม่มีนะ ความอยากมันจะหมดไป ความโลภความโกรธความหลงมันจะหมดไปเพราะจิตของเรามันอิสระแล้วจิตไม่มีตัวไม่มีตนนั่นเอง มันมีผลหมดเลยนะการมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเนี่ยมันจะทำให้จิตของเราวาง อุเบกขาได้ คนที่ฟังอยู่ถ้าไม่ปฏิบัติมันก็ยังนึกภาพไม่ออกนะ ต้องลงมือปฏิบัตินะลูกเขม่าท้องสูดลมกลั้นลมปล่อยลมสักชั่วโมงดูสินะมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าใครเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานอันนั้นถูกต้องแล้วลูกปฏิบัติต่อไปเลยนะคะ ปฏิบัติต่อไปเลย เพื่อความ ทำให้ต่อเนื่องเพื่อความอิสระของจิตเพื่อหลุดพ้นจากทุกข์ คนใกล้ตัวก็จะได้ประโยชน์นะ แม้แต่วิญญาณที่ตายไปเขาก็ได้รับพลังนะ ใครที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไข นะคะ เพราะกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน นะ กรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมทำให้เรา นะมีความสัมพันธ์กันมีความผูกพันกัน ญาติพี่น้องในสายเลือดในอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นกรรมผูกพันกัน บางทีตายไปแล้วยังมาเกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นแมวมาให้เราเลี้ยงเลย ญาติพี่น้องหรือบรรพบุรุษเรา นี่แหละคือกรรมละนะคะกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะ มันจะสืบเสื้อสืบสายกันมา เป็นทายาทเลย เป็นผู้สืบสันดานเลยกรรมนี่นะคะ ก็ปฏิบัติเต็มที่ปฏิบัติต่อไปสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเพื่อความอิสระของจิต เพื่อตัดภพตัดชาติตัดกรรมตัดเวรตัดบาปอกุศลตัดโรคภัยไข้เจ็บนั่นเอง